เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมก้าวนะครับ จากช่องซาวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว figure กันอีกแล้วนะครับ figure วันนี้ที่จะเอามารีวิวก็คือ นี่ครับผม นี่เลย อันนี้คือ Fugitive Predator นะครับ จากหนัง Predator นะครับ The Predator ปี สองพันสิบแปด เนาะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็เขียนบทโดยผู้กำกับ Iron Man ภาค สาม นะครับ ก็อ่าเป็น Predator อีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าเออดีไซน์มันสวยดี ก็จะเป็น ตัวรายละเอียดคร่าวๆของกล่องเจ้า Fugitive Predator ตัวนี้เนาะ ต่อมาก็จะมาดูด้านข้างนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านข้างกล่องก็จะเขียนว่า The Predator นะครับ อันนี้เป็นของปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวนี้เขียน Fugitive Predator หรือว่า Predator ผู้หลบหนีนะครับ อันนี้เป็น Ultimate อ่า Action Figure นะครับ เป็นรุ่น Ultimate นั่นเอง อ่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะครับ รูปโดยรวม รูป action ท่า pose ต่างๆนะครับ ของเจ้าตัวนี้เนาะ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็น เป็น Predator ตัวที่เอ่อถูกตัดแต่งพันธุกรรมเนาะ ตัวนี้มีเป้าหมายในการเอ่อชิงชุดที่อ่าไปเอามาจากอ่า Predator เผ่ายศจาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ว่ามาเป็นกลุ่มที่ว่าตั้งใจที่จะยึดครองโลกเนาะ ไม่ใช่กลุ่มจากเผ่าพวกเผ่ายศจาภาคแรกนะ จะเป็นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่ว่าต้องการจะ มาครองโลกต่อจากมนุษย์นะครับ ซึ่งไอตัว Fugitive Predator ตัวเนี้ยก็ได้ส่ง Predator เอ่อ Predator Killer ไหมผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันหรือว่าชื่อ Killer Predator เนี่ยมันเป็นเหมือนชุดเกราะนะครับ ที่ว่าเอาไว้ต่อกรกับเจ้า Predator ซึ่งมันก็ดูเป็น Iron Man จังเลยนะ ซึ่งสำหรับภาคนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันดูไม่ขลังเท่าเวอร์ชันแรกๆนะเหมือนจะติดตลกไปซะด้วยนะ แล้วก็เหมือนเจ้า Predator นี่ก็คือเหมือน เวลาสู้เนี่ย เวลาสู้หรือว่าเวลาอะไรมันค่อนข้างจะลีลาไปนิดนึงนะครับ มันดูไม่ค่อยแบบดุดันเหมือนในเวอร์ชันอ่าก่อนๆเนาะ อ่ะตัวนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของตัวกล่องนอกเนาะ ต่อมาเราก็จะมาดูด้านในกัน ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Windows นะ เปิดเป็นโชว์รูปของเจ้าตัวชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูป Windows อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานเจ้า Fugitive Predator นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รูปโดยรวมนะ นี่รูปรูปสกินรวมๆของเจ้าตัวชิ้นงานตัวนี้เนาะครับ ตัวนี้ก็แกะจากชั้นบนเหมือนเดิมนะครับ งานค่ายเนก้าก็คือแกะจากด้านบน ตัวนี้เป็นงานจีนเนาะ ก็ทำมาเหมือนกัน แล้วก็มีที่สายนี้ไว้ห้อยขายของได้นะครับสำหรับถูกพอถูกใจพ่อค้าแม่ค้าเลย อ่ะ นี่ครับ ก็จะเป็น Windows เปิดมาอย่างนี้นะ สามารถดึงออกมาได้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ นี่คือชิ้นงานตัวชิ้นงาน อ่า Fugitive Predator ตัวนี้เนาะ ซึ่งตัวนี้ก็มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งอ่าตัวนี้เขาก็จะมัดลวดมาให้ด้วยนะครับ มีลวดตัวนี้ผมก็ได้ทำการแกะเช็คไปแล้วเนาะรอบนึง อ่าและนี้ก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของเจ้าตัวชิ้นงานกันเลยอ่าแล้วครับต่อมาก็จะมารีวิวเจ้าตัว Figure Fugitive Predator นะครับตัวนี้กันเอ่ยก็นี่นะครับ อ่านี่ครับนี่คือตัวชิ้นงานโดยรวมของเจ้า Fugitive Predator งานเนกาจีนตัวนี้นะครับก็เนี่ยรวมๆถือว่าสวยเลย อ่าดีไซน์ทั้งลูกเล่น detail แล้วก็แทบจะเหมือนของแท้เลยนะครับแล้วก็ดีไซน์หลักๆเนี่ยก็คืออ้างอิงมาจากหนังภาคนี้เลยนะครับภาค The Predator นะครับซึ่งสวยมากครับถูกใจมากตัวนี้ซื้อมาแบบคุ้มราคามากนะครับ อ่าห้าร้อยนิดๆเองใครที่สนใจก็เนี่ยครับไปลองมาหาเล่นดูได้นะครับสวยเลยใครที่อยากสะสมลายของเจ้า Predator นะครับ อ่ะครับตัวอ่าอย่างที่บอกก็ตัวนี้จะเป็นอ่า Fugitive Predator เป็น Predator ที่เอ่อตัดแต่งพันธุกรรมนะครับมียีนของมนุษย์อยู่ในร่างกายนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยมันสามารถเอ่อฟังมนุษย์ฟังภาษามนุษย์เนี่ยเข้าใจนะครับก็คือไม่ต้องผ่านเจ้าตัวหน้ากากแปลแปลงแปลงเสียงแปลงภาษาตัวนี้เลยก็คือมันสามารถเอ่อ รับรู้แล้วก็ รู้ในสิ่งที่ว่ามนุษย์จะสื่อสารกับมันนะครับซึ่งในเรื่อง ก็ <laughs> มันมันจะดูเป็นฉากตลกเนาะอย่างเช่นตอนที่เอ่อเจ้า Fugitive Predator ตัวเนี้ยหนีออกมาได้นะครับแล้วก็เอ่อเข้าเข้าไปบนรถนะฮะไปบนรถของทหารนะฮะซึ่งใครที่จำได้ก็จะรู้ว่าไอฉากนั้นนะ Predator มันบุกเข้ามาและทีนี้เหมือนว่าไอทหารเนี่ยก็คือรุมจัดการ Predator นี้แต่ก็ไม่รอดสักคนนะครับซึ่งมันก็จะมีทหารตัวที่ว่าคนที่ขับจากด้านหน้าครับถามว่าเออทุกข้างหลังสบายดีไหมอะไรเงี้ยเอ่อเจ้า Fugitive ตัว Predator ตัวนี้ก็หยิบแขนของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทำแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขากำลังกำเป็นรูปนิ้วโป้งนะครับก็เนี่ยชูขึ้นไปทำให้ <laughs> ถือว่าเป็นการโต้ตอบตอบสนองกับมนุษย์ อ่าตอบ ตอบภาษามนุษย์แล้วก็แสดงออกมาในท่าทางที่ว่ามันดูคล้ายมนุษย์ขึ้นนะครับแล้วก็พวกนี้มันไม่ทำร้ายมนุษย์ด้วยนะถ้าถ้ามนุษย์ไม่สู้กับมันนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อผมไม่แน่ใจนะว่าเออเนื้อหาก่อนหน้านี้เป็นยังไงแต่ว่ามันมาบนโลกเพื่อจะมาเตือนมนุษย์นะครับแล้วก็เอาชุดเอ่อ เป็นเหมือนเป็นชุดเกราะนะครับเป็นเหมือน armor เป็นเอ่อ Killer Predator นะครับเอาเอามาให้กับมนุษย์ชาวโลกเพื่อไว้ต่อสู้กับเผ่า Yautja ที่จะมา ปกครองโลกเนาะ ซึ่งพวกนี้มันจะมาตามล่าเอายีนแล้วก็ ไปสร้างเป็นเอ่อ Predator ที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งตัวนี้ก็ตายนะครับตายตายในเรื่องเลยออกมาก็ไม่ทันได้โชว์ของเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ตอนที่เขาลงมาเนี่ยเขาก็ได้เสียปลอกแขนข้างนี้ไปนะ เพราะว่าพระเอกอ่ะเป็นคนที่เก็บปลอกแขนข้างนี้เข้าไปเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยดูแล้วนะครับผมก็จะ อ่าแจ้งประวัติคร่าวๆไว้ประมาณนี้เนาะเออแล้วก็จะยังมีอีกฉากหนึ่งเนาะที่เอ่อตัวของ Fugitive Predator เนี่ยมันได้จับเอ่อเพื่อนของพระเอกไปตัวประกันนะครับ ตอนที่จับไอตัวละครที่เหมือนแบบว่าเหมือนจะเป็นแบบทหารที่แบบ เชื่อเรื่องพระเจ้าน่ะอ่าใช่ครับแต่ทีนี้มันก็จะทำมือแบบประมาณว่าแบบเอ่อให้วางอาวุธลงอะไรเงี้ยครับพวกมันมนุษย์มันก็จะเข้าใจทันทีเลยว่า เอออ๋อ Predator ต้องการจะให้วางอาวุธลงแล้วก็ต่อรองอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาที่ที่ร้ายนะครับ แล้วอีกอย่างมันก็หนีหนีการจับกลุ่มของเจ้าเอ่อ Ultimate Predator เนาะซึ่งจะเป็นกลุ่ม กลุ่มตัวที่ว่าแบบตัดต่อพันธุกรรมแบบหลายๆชนิดนะครับ ใส่เข้าไปในตัวนี้ตัวเดียว จะเป็นตัวที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งงานเนก้าค่ายจีนตัวนี้ก็ออกมาเหมือนกันเนาะถ้ามีผมมีโอกาสผมก็จะอาจจะหยิบมารีวิวให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ก็จะรีวิวตัวนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ ความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวแรกที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ในช่องใครที่ยังไม่ดูก็ไปลองดูได้ ตัวนั้นจะเป็น Jungle Predator นะครับ ซึ่ง มาจากภาคแรก ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว งานใหม่และเป็นงานใหม่ พวกพัสดุแล้วก็ข้อต่อมันจะต่างกับพวกตัวนั้นนะ ตัวนั้นมันจะมีตัวที่ว่าแบบว่า มันแอบติดขัดนิดหน่อยอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือแบบ นะก็คือขยับอะไรได้ปกตินะครับอ่ะเราก็จะมาดูที่ตัวส่วนหน้าของเจ้า Predator นะ อ่านี่ครับ ตรงนี้เป็นเอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตำหนิหรือเปล่านะ แต่ว่าในในรูปกล่องอ่ะมันไม่มีรอยตรงนี้นะรอยดำเนี่ย ไม่รู้ของผมนี่น่าจะแจ็คพอตนะครับ ได้เป็นรอยดำนี้มา แต่ว่าผมก็เอ่อไม่ซีเรียสนะ เพราะว่ามันมันก็ดูเป็น damage ดีอ่ะ มันดูเป็นเหมือนผ่านการใช้งานมา อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมชอบนะ แต่ว่า ไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่าตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหน้ากากของเขานะครับ ซึ่งออกทำออกมาเท่มาก เนาะแล้วก็ได้คนออกแบบดีไซน์ก็มาจาก Iron Man ภาคสามซะด้วยสินะครับ การออกแบบอะไรมันจะดูทันสมัยนะครับ หน้ากงหน้ากากอะไรมันจะดูดีขึ้นนะครับ ปิดนะครับอ่าเส้นผมของเจ้า Predator ตัวนี้มันจะต่างจาก Predator ตัว The Jungle Predator นะ มันจะต่างกันเลย วัสดุมันก็จะดูเป็นแบบเป็นยางนิ่มๆครับ แล้วก็มันมันไล่เกลี่ยๆเป็นเส้นมาด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ อ่ะต่อไปก็จะมาพูดถึงตัวช่วงลำตัวเนาะก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะของ มันเป็นเหมือนชุดเกราะที่ว่ามันยังมีเกราะซ้อนข้างนอกอีกชุดหนึ่งอะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนเกราะเกราะในอะเนาะที่ไม่มีเกราะนอก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไหล่ของเขานะครับ นี่เป็นไหล่ของเขา งานจีนก็ทำออกมาได้ดูดีนะ ตัวนี้เป็นงานจีนที่ผมรู้สึกว่ามันมันคุ้มราคามากเลยอะมันสวยมากนะครับ สัดส่วนของ Predator ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับมนุษย์เนาะเพราะว่าถือว่ามันก็มีเอ่อยีนของมนุษย์ ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเนาะอ่านี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะตรงนี้ก็เหมือนไขสันหลังเลย สวยมากนะครับ เป็นเกาะหลัง ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนแค่ไอเขาเรียกอะไร Kevlar นะ เป็นเหมือนแผ่น Kevlar ที่ว่าเนี่ยครับ สวยๆดี อ่าครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกำไลสองข้างนะครับที่เอ้ยไม่ใช่กำไลสิเขาเรียกเอ่ออุปกรณ์ที่ข้อมืออ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนี่ครับสวยตรงนี้เอาไว้ติดกับกรงเล็บของเจ้า Predator นะเดี๋ยวผมจะอ่ามาพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะเป็น weapon ของเขานะครับนี่ นี่ครับลายสวยนะครับลายนี่คือเขาทำมาแทบจะเหมือนงานแท้เลยนะมีความแบบแววเงามันแล้วก็มีรอยแบบกล้ามเนื้อด้วยนะ ซึ่งทำออกมาดีมากตรงนี้จะเป็นกรงจักรนะครับก็เหน็บเอวสองข้างนะครับเป็นกรงจักรที่ว่าพอกดใช้งานก็จะกางเป็นเอ่อเป็นเป็นกรงจักรออกมาซึ่งตัวนี้ทำออกมาสวยเลย อ่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนขาส่วนน่องนะครับ แล้วก็มีเป็นเกาะเกาะข้างนี่เกาะข้างเขานะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็เป็นปลายเท้านะฮะปลายเท้านี่ก็สวยนะครับทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนี่ครับแล้วก็ตรงนี้จะมีนิ้วเขาด้วยนี่ครับนิ้วนิ้วโป้งอ่ะนิ้ว อ่ะนิ้วหัวแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นี่ด้านหลังเขา มันดูเป็นเอ่อ เป็น super soldier ดีนะดูเป็นแบบเป็นแบบเอ่อ Predator ที่แบบทรงแบบเป็นทหารอวกาศอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆตัวนี้เขาเขาหนีมานะหนีการจับกุมของเจ้า Ultimate Predator ก็ส่งมาให้มาจำเอ่อ มาเอาของที่ขโมยมานะครับอย่างเช่นเจ้าตัวอ่า Predator Killer นะครับก็คือตัวนี้เป็นคนขโมยเอามาให้มนุษย์โลกเนาะ ซึ่งมนุษย์โลกก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาดีหรือว่าเอ่อมาร้ายยังไงก็เจอปุ๊บก็จัดการเลยเพราะว่า มนุษย์โลกก็มีการเตรียมพร้อมระดับหนึ่งสำหรับในเหตุการณ์ที่ว่ามี Predator บุกกลับมาอีกนะครับ อ่า ต่อมาก็จะมาดูพวกข้อขยับของส่วนต่างๆของเจ้าอ่า Predator ตัวนี้กันนะครับอ่ะมาดูที่ส่วนคอนะครับนี่คอก็จะหมุนได้นี่ประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมี detail ของตัวตัวเนื้อเนื้อเนื้อบนหัวมันเนาะ ก็นี่ครับหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้ประมาณนี้ อ่ะเงยขึ้นเงยขึ้นได้ประมาณนี้อันนี้จะเงยขึ้นได้มากกว่าเอ่อ Jungle Predator ที่ผมรีวิวไปตัวแรกเนาะแล้วก็ก้มลงได้ประมาณนี้ อ่ะนี่ครับ โอเคนี่คือหน้าตารวมๆนะครับส่วนไปก็จะเป็นอ่าแขนนะครับแขนก็สามารถ เอ่อกางขึ้น อ่ะกางขึ้นได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันจะติดติดตรงดีไซน์ตัวนี้ครับเพราะตรงนี้มันเป็นวัสดุมันเป็นยางอ่ะนี่ครับประมาณนี้นี่มันจะเป็นยางอย่างนี้นะครับมันเลยจะติดดีไซน์ตรงนี้นิดนึงนะครับ ไปข้างๆได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าได้ประมาณนี้ นี่ครับ ไปข้างหน้าได้แบบนี้เลย ครับแล้วก็ข้างๆนี่ครับตรงนี้ก็ จะไม่ไม่หลวมนะมันจะมีอีกชั้นหนึ่งเป็น อ่านี่ครับอย่างนี้เป็น butterfly เนาะ นี่กลางกลางนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับกลางแบบนี้ได้แล้วก็พับลงได้ข้อต่อนี่ก็คือแน่นเลยนะครับกรุบกริบกรุบกริบเลยอ่านี่ครับประมาณนี้แต่รวมๆมันจะติดตรงดีไซน์ตรงนี้นะที่เป็นยางหุ้มตรงไหล่นะตรงนี้มันจะติดซึ่งของตัวเก่ามันมันมันไม่มียางตรงนี้นะมันจะแบบขยับได้เยอะกว่า แล้วก็อ่ะตรงนี้เป็นตรงข้อแขนนะครับตรงข้อศอกเนาะนี่ข้อศอกก็จะงอได้นะประมาณนี้ นี่ตรงจะจะมีส่วนที่ว่าเป็นข้อต่อของเขาอยู่เนาะตรงนี้ก็งอได้อีกนะครับนี่งอขึ้นประมาณนี้ นี่งอได้สุดอย่างนี้เลย นี่ครับแล้วก็กางตรง นี่ครับนี่งอกลับไปได้ประมาณนี้อันนี้คืองอกลับนะครับ นี่ก็งอไปข้างหน้า โอเค ข้างนี้ก็เหมือนกันนะขยับขยับได้ปกติ เอวสามารถก้มได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก้มได้ประมาณนี้เพราะว่ามันจะติด มันจะติดช่วงช่วงนี้ครับช่วงยางตรงนี้ที่มันยึดเอาไว้นะครับแล้วก็เงยได้ประมาณนี้ อ่ะเงยได้ได้ประมาณหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ช่วงขาก็ นี่ยกสูงได้ประมาณนี้ นี่ครับ อ่ะแล้วก็เตะกลับหลังไปได้อ่าไม่มากนะครับมันจะติดตรงยาง ยางที่หุ้มตรงอ่าส่วนส่วนส่วนน่องน่องหลังตรงนี้นี้เปิดได้นะครับนี่ข้างในก็จะเป็นอ่า ชุดที่เขาใส่นะครับแล้วก็มีผ้า อ่ะครับต่อมาก็จะมาดู เอ่อช่อเอ่อจุดขยับตรงตรงตรงขามันเนาะครับยกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับงอลงอย่างนี้อ่ะนะครับช่วงช่วงช่วงตรงเข่ากับตรงขา นี่ก็จะหมุนได้อย่างนี้นะครับหมุนได้นี่สามร้อยหกสิบเลย อย่างนี้เลยโอเคครับแล้วก็ตรงนี้ก็งอได้ประมาณหนึ่งแล้วก็สามารถงอพับเข้าไปด้านในได้อีก นะครับเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ซึ่งจุดขยับออกมาดีนะครับแล้วก็ช่วงเอวก็บิดได้รอบเลยนะครับสามร้อยหกสิบเลย อ่านี่ครับประมาณนี้ส่วนช่วงเท้าก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะ นี่ครับหมุนอย่างนี้เลยนี่สามร้อยหกสิบ นี่ครับบิดขึ้นบิดลงได้นะครับเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างนี่ทั้งสองข้างก็ทำได้เหมือนกันแต่ตรงรู้สึกของผมข้างข้างขวาตรงนี้มันจะแน่นไปนิดนึง โอเคแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วกันเนาะแล้วต่อมาเราก็จะมาดูของที่มันให้มากับเจ้าตัวกล่อง อ่าของ Predator ตัวนี้กันเนาะ อ่ะอย่างอื่นก็จะเป็นนี่นะครับที่ว่าต้องแถมมาแน่นอนก็คืออ่าหน้าหน้าของเจ้า Predator ตัวนี้เนาะนี่ครับนี่คือหน้ารวมๆ เขาทำสีออกมาค่อนข้างจะโอเคนะแต่ผมรู้สึกว่าของแท้เขาจะทำสีสวยกว่า แล้วก็รอบนี้ก็มีทาสีฟันมาให้ด้วยนะครับนี่นี่คือ detail รายละเอียดเส้นผมนะนี่ไหมเส้นผมมันจะไม่เหมือนกับ Predator อันแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา มาตัวอย่างมาให้ดูอ่ะนี่นะครับ อ่ะอันนี้เป็นเอ่อ Predator Jungle Hunter ที่ผมรีวิวไป ตัวคลิปที่แล้วเนาะนี่ครับเพราะผมมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบกลมๆเนาะมันจะเป็นกลมๆเป็นเส้นๆอย่างนี้นะแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นริ้วๆนี่มันจะเป็นแบบเป็นริ้วแล้วก็ลักษณะมันจะดูไม่กลมนะมันจะดูแบบ มีความเหลี่ยมอะครับมีความเหลี่ยมในตัว อ่านี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ Predator หน้าตาส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะเหมือนแทบจะเหมือนกัน ต่างกันก็อาจจะตรงนี้อาจจะสูงกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่าจนช่วงช่วงไอ อ่ะลิ้นพันแล้วแล้วก็ช่วงที่ว่าเป็นส่วนหัวเนี่ยมันอาจจะยาวขึ้นหรือว่าสีอะไรก็จะต่างกันนะครับแต่ว่าตัวนี้คือสีก็ทำออกมาดีนะถึงจะไม่เท่างานแท้ผมว่างานแท้สีมันจะสวยกว่าแล้วก็ลงรายละเอียดได้ดีกว่าแต่ก็ถือว่ามองไกลๆก็ยังถือว่าสวยนะครับสำหรับงานจีนตัวนี้ อ่ะต่อมาก็จะมาดู อ่ะนี่ครับตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งคู่นะครับที่ว่าเขาจะให้มาในกล่องตัวนี้นะครับก็เป็นมือแบบแบนะ นี่แบมืออย่างนี้ ตรงนี้ก็คือสามารถนี่ครับงออย่างนี้ได้แล้วก็งอลงได้ นี่ประมาณนี้นะครับตรงนี้มันจะมีจอยของมันอยู่ ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ นี่หมุนได้แล้วก็ทา ทาสีทาอะไรมาก็ค่อนข้างดีนะมีความเงา มีความแวว ในชิ้นงานเนาะ ตัวนี้ก็นี่ครับหมุนอะไรได้ปกติ อ่ะต่อไปก็จะมาดู ส่วนของ weapon หรือว่าปืน ปืนที่ติดกับตัวไหล่ของ Predator นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบทันสมัยแล้วเนาะมันจะติดกับอ่าตัวนี้เลยนี่ครับมันจะมีช่องเสียบของมันอยู่นี่ครับ เป็นบ่าไหล่เล็กๆอย่างนี้เลยนี่ครับ แล้วก็ใช้ ใช้เจ้าไอ้หน้ากากนะครับในการเล็งเล็งเพื่อสั่งการนะครับนี่ก็จะมีเลเซอร์นำวิถีอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่ไปอย่างนี้เลยนี่แล้วก็เล็งได้ ตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับปรับงอปรับงอขึ้นงอลงนี่อย่างนี้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับนี่มันจะ มีการเราสามารถเนี่ยเราหมุนซ้ายหมุนขวาได้ประมาณนึง นี่ครับโอเคถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับมันจะต่างจากเจ้าอุปกรณ์ตัวเก่าเนาะที่ว่ามันต้องสะพายใหญ่ๆติดอยู่ที่ บ่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นอันเล็กๆเลยแบบย่อส่วนมาดูทันสมัยดีนะครับเพิ่มความเป็นแบบ เป็น soldier เข้ามาอีกนะครับดูมันดูกระทัดรัดดีอ่าต่อมาก็จะมาดูชิ้นส่วนของอาวุธเนาะอาวุธที่ได้มาก็จะเป็นนี่นะครับเป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกรงเล็บไหมกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนเอ้ยไม่ใช่วูล์ฟเวอรีนสิกรงเล็บของเจ้า Predator นะฮะ อ่านี่ครับตัวนี้ก็จะให้มาสองคู่นะครับนี่ครับก็คือสี่อัน นี่ครับอย่างนี้นี่สี่อันอย่างนี้เลย อ่ะนี่ครับเป็นเป็นเป็นมีดอย่างนี้เลยนะครับ ไว้ติดกับมือทั้งสองข้างของเจ้า Predator เนาะ ซึ่งนี่ครับอ่ะผมจะมาสาธิตวิธีการติดก็คือนี่ครับมันจะมีเป็นริ้วแล้วก็มีเป็นช่องของมันก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ อืม นี่ครับจะใส่หนึ่งข้างก็ได้นะครับหนึ่งข้างก็ได้สองข้างก็ได้ก็สวย สวยไปคนละแบบแตกต่างกันนี่ครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่แบบอาวุธเต็มตัวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ เวพอนนะครับอาวุธของเขาซึ่งอันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนหน้าเรียบร้อยเนาะแล้วก็ ติดกรงเล็บให้เขาด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ภาพโดยรวมเนาะเป็นโดยรวมที่ว่าถ้าใส่อาวุธแล้วหน้าตาของ ตัว Predator จะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือเนี่ยอันนี้คือ หน้าที่สองที่เขาให้มาเนาะก็จะเห็นเป็น หน้าของเจ้า Predator ซึ่งดูมีความดุดันขึ้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับของภาคแรกผมรู้สึกว่า มันมันดูมันดูสมส่วนดีอะ ส่วนหน้าดูอะไรดูดูแบบดูแน่นๆดูแก่งดีนะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายตัวนะครับ ซึ่งผมก็คงเทียบกับเจ้าแค่ Jungle Predator ตัวเดียวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังทยอย เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่า โดยรวมก็คือผมชอบหน้าหน้าของเจ้าตัวนี้มาก รู้สึกว่ามันดูสมส่วนดี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น weapon นะครับ เป็นกรงเล็บของเขา นี่ครับประมาณนี้มันจะให้ติดสองข้างเลยนะครับ ก็คือซ้ายขวาแล้วแต่ว่าจะติดข้างเดียวก็ได้นะ อืม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นของเขาก็คือในหนังมันสามารถยิงตรงนี้ได้นะนี่ยิงกรงเล็บ พุ่งพุ่งไปหาศัตรูนี่ตัวแตกเลยนะครับ แต่ว่าในหนังเขาจะใช้ตัวนี้แค่ข้างเดียว ตัวนี้จะไม่ได้ใช้เนาะเอ่อกรงเล็บพวกนี้มันจะ มันจะมันจะออกมาเองจากเจ้าตัวเครื่องนะครับ มันเหมือนเหมือนนาโนอ่ะเหมือนอยู่ๆมันก็ออกมาเอง ไม่ไม่มีอะไรอธิบายเท่าไหร่แต่ก็อ่ะประมาณนี้นะครับ อาวุธ weapon ก็จะติดอยู่ตรงตรงที่หัวไหล่เลยนี่ปรับขึ้นปรับลงได้ นี่งอขึ้นงอลงได้โอ้สวยเลยตัวนี้นะครับนี่จัดท่า pose ได้นะครับ นี่จัดท่า pose แบบสวยๆได้เลยใครที่แบบ เป็นสายที่มือใหม่อยากลองเล่นแบบผมนะ ก็งานจีนก็ตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะ ไปลองหาซื้อหาเล่นกันได้นะครับ นี่ส่วนตัวก็คือก็คือชอบมากนะฮะถ้าเป็น ในลายของเนก้านะฮะ อ่าอันแต่ว่าถ้าใครมีกำลังทรัพย์หน่อย อันนี้ผมสนับสนุนให้ซื้อของแท้นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็อันนี้ฮะยังมีเอช่องทางอื่นเนาะสำหรับการที่จะซื้อ อ่างาน Predator ตัวนี้มาเล่นนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นงานจีนเนาะงานจีนมันก็ถือว่าไม่ได้เป็นการสนับสนุนผู้ค้าโดยตรงเนาะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น เจ้า Predator Figure ตัวนี้อ่ะต่อมาก็จะมาเทียบกับ ตัวชิ้นงาน อ่าอันนี้คือ Jungle Predator เนาะที่เป็นงานเก่าที่ผมลงในช่องไปแล้วนะฮะใครยังไม่ดูก็ไปลองดูกันได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นของเวอร์ชันแรกนะครับก็คือวัสดุอะไรมันจะต่างกันนะขณะที่ผมจับเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนตัวนู้นมันจะแน่นกว่า ตัวนี้รู้สึกมันจะ มันจะมีช่วงที่แบบรู้สึกเหมือนจะเปราะๆบ้าง แล้วก็แบบน้ำหนักมันดูแบบไม่ไม่ดีเท่าตัวนู้นอะแต่ ความคลาสสิกนี่คือตัวนี้คือกินขาดเลย ไปถ่ายรูปใน สถานที่ที่ว่าเป็นเป็นป่ารกทึบเนี่ยตัวนี้คือถือว่าคลาสสิกเลยอ่ะนี่ครับต่อมาอ่านี่ถ้ายืนคู่กันก็คือเนี่ยสวยนะครับประมาณนี้ ตัวนี้จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัวใหม่นี่จะจะจะสูงกว่าประมาณหนึ่ง อาจจะไม่ได้มากแต่ก็ถือว่าสูงกว่าเล็กน้อย แล้วก็ดูแบบดูสมส่วนกว่ากับตัวนี้นะ ตัวนี้จะดูแบบดูแห้งๆกว่าอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อ่ายังไม่กดติดตามกด Subscribe ก็แนะนำให้กดติดตามไว้ได้นะครับ กับช่องซาวเนาะ อ่าก็จะมีคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์เอ่อแปลกๆใหม่ๆลงมาเรื่อยๆเนาะก็จะมีเกมบ้างมีลงเกมบ้างนะครับ แล้วก็ มีรีวิวของสะสมบ้างส่วนใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็เม้นต์กันมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยอ่ะก็จะพยายามมาตอบให้เนาะ อ่ะตอนนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรจะฝากแล้วเนาะก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็ดูมาถึงจนจบคลิปนะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะหยิบมารีวิวให้อีกนะครับผมไม่ได้จบแค่ตัวนี้แน่นอน โอเคครับก็ อ่ะไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้รอดูติดตามคลิปใหม่ได้เลย ไปแล้วบ๊ายบาย